คนเก่าเล่าอดีต เล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจ ประวัติศาสตร์หนไหน ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุล อดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง
ค่ะท่านผู้ฟังคะนำท่านผู้ฟังค่ะเข้าสู่ช่วงของคนเก่าเล่าอดีตนะคะวันนี้คนเก่าเล่าอดีตค่ะเดินทางมาถึงตอนที่สี่สิบเจ็ดแล้วนะคะวันนี้อาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลค่ะจะพาพวกเรานะคะไปรู้จักกับโรงหนังของจังหวัดพิษณุโลกนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับรายการแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณพัชรินทร์สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ค่ะแหมวันนี้หลายคนนะคะอยากจะฟังนะคะว่าโรงหนังที่หายไปของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีกี่โรงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนค่ะคงจะพึ่งพาในเรื่องของความบันเทิงใจนะคะกับดูภาพยนตร์นะคะวันนี้อาจารย์คงมีเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะคะเชิญเลยค่ะอาจารย์คะ
ผม ครับผมเราย้อนหลังไปสักสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วคุณพัชรินทร์
ค่ะ
คนพิษณุโลกเนี่ยจะหาความบันเทิงได้จากการฟังรายการวิทยุ ซึ่งก็มีทั้งรายการเพลงและก็ละครวิทยุในสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ
อีกอย่างนึงก็การดูหนังหรือว่าไปชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่ อย่างที่คุณพัชรินทร์ว่าให้ฟังเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้ว สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยในขณะนั้นสถานีโทรทัศน์ยังไม่ได้ขยายมาที่ต่างจังหวัดก็มีเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะครับ
อืม
ต่างจังหวัดในสมัยนั้นเนี่ยมีเฉพาะของกรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่ขอนแก่นลำปางสุราษฎร์ธานีแล้วก็ที่ สงขลาหาดใหญ่ เพราะฉะนั้นแถวบ้านเราเนี่ยในสมัย สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยดูรายการโทรทัศน์ยังไม่ได้นะโทรทัศน์ยังมาไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้แต่ฟังรายการวิทยุแล้วก็ดูหนังตามโรงหนังเนี่ยถือว่าโอ้สุดยอดแล้วคุณพัชรินทร์สมัยนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาสถานีโทรทัศน์ช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดช่องเก้าช่องสิบเอ็ด ก็ขยายการส่งโทรทัศน์ เอ่อออกมาที่ต่างจังหวัด คนบ้านเราก็เริ่มดูโทรทัศน์กัน แล้วก็ติดรายการโทรทัศน์นะครับโดยเฉพาะละครหลังข่าวไอ้ตอนสองทุ่มกว่าอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
สมัยนั้นในช่องเจ็ดนี่จำได้เลยมี เอ่อละครเป็นภาพยนตร์หลังข่าวเนี่ยนะ
ค่ะ
ดาวพระศุกร์อย่างนี้เป็นต้น
โอ้ติดกันงอมแงมเลยนะคะค่ะ
อ่า อ่าดอกโศกอย่างนี้เป็นต้นนะติดกันงอมแงมอย่างที่ว่านี้
ค่ะ
เอ่อเริ่มไม่ไปดูหนังโรงไปแล้วติดรายการโทรทัศน์สมัยนั้น
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มีซีรีส์ของจีนอย่างมังกรหยกอย่างนี้เหยี่ยวถลาลมอย่างนี้เป็นต้นก็ติดกันงอมแงมเลยทีเดียว
มันทะลุฟ้า มันทะลุฟ้าอะไรอย่างนั้นนะคะ
นะ
<chuckles> ค่ะ
เออคราวนี้หลังหลังฟองสบู่แตกเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยเศรษฐกิจก็เริ่มแย่ คนก็ไม่ค่อยมีเงินนะครับโรงหนังก็ยิ่งไม่มีคนไปกันใหญ่เลย ในขณะนั้นก็เริ่มมีร้านเช่าวิดีโอ ไอ้ วี ซี ดี ดี วี ดี เนี่ยนะ
ค่ะ
คนก็เช่าวิดีโอสิบบาทแค่นั้นแหละ
อืม
ไปดูกันทั้งบ้านทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็ดูได้หลายรอบด้วย โรงหนังก็เริ่มมีอาการหนักขึ้นกว่าเก่าไปยังขึ้นเพราะไม่มีคนเข้าไปไปดูในโรงหนังตามที่ว่านี้นะครับ
ค่ะค่ะ
คืนนี้ เอ่อบางโรงก็ต้องปรับตัวเองจากการเคยฉายวันละสามรอบสี่รอบไม่รู้คนจากไหนมาดูกันนักหนานี่นะ
ค่ะ
บางโรงก็เหลือฉายรอบเดียวอย่างนี้เป็นต้น เออบางรอบนี่มีคนเข้าไปดูสักยี่สิบคนสามสิบคนเนี่ยโอ้มันไม่พอค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าเพราะมันจะต้องเปิดเครื่องปรับอากาศเปิดแอร์ในทั้งโรงเป็นโรงใหญ่ด้วย
อืม ค่ะ
เพราะขาดทุนนะว่ากันอย่างนั้นเถอะ ก็ทนค่าใช้จ่ายไม่ไหวก็เริ่มปิดตัวลง บางแห่งก็ทยอยปิดทยอยปิดอย่างน่าเสียดาย นะครับ
ค่ะ
เอ่อในยุคเฟื่องฟูนี่โรงหนังในพิษณุโลกนี่มีมากมายหลายโรง
ประมาณกี่โรงคะ
ก็เป็นที่นัดนัดหมายของคนที่จะเข้าไปดูหนังกันเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ไม่น่าเชื่อไม่เหลือสักโรงคุณพัชริน
ค่ะ
ผมคุยกับลุงกุยลุงกุยนี่หรือว่าคุณอานันต์โอภาสพงศ์พิพัฒน์ เป็นเจ้าของห้างทองตั้งเฮงหลีเป็นรองนายกสมาคมตั้งตระกูลพิษณุโลก ท่านเป็นคนเก่าแก่ครับจะไม่แก่ได้ยังไงอายุแปดสิบหกปีแล้ว
โอ้โฮค่ะ ค่ะ
ลุงกุยเขาเล่าให้ฟังว่าไอ้โรงหนังในเมืองพิษณุโลกเนี่ย แบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงก่อนไฟไหม้ ไฟไหม้พิษณุโลกครั้งใหญ่เมื่อปีสองพันห้าร้อยนะ ไอ้ก่อนไฟไหม้เนี่ยตอนนั้น พิษณุโลกก็มีโรงหนังสองโรง เรียกว่าวิกเหนือกับวิกใต้ วิกเหนือคือสำเนียงวัฒนา อยู่แถวสนามสนามแบดมินตันตรงกันข้ามกับไอ้ร้านทิพรส ส่วนวิกใต้เนี่ย ชื่อโรงหนังยอดฟ้าอยู่ที่ตลาดใต้
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเกิดไฟไหม้เนี่ยไอ้โรงหนังสองโรงเนี่ยเป็นโรงไม้คุณพัชริน
อืม ค่ะ
ถูกไฟไหม้หมดเลยทั้งสองโรงเลยนะ
ค่ะ
หลังไฟไหม้แล้วหลังจากนั้นก็ไอ้โรงหนังยอดฟ้าที่ว่าอยู่ตลาดใต้ก็ไปสร้างใหม่ที่แถวแถวท็อปแลนด์อาร์เคด
อืม
นะครับ แต่ตอนหลังก็เปลี่ยนชื่อจากยอดฟ้าก็เป็นโรงหนังศรีพานิช ส่วนที่ตลาดใต้นั้นก็สร้างโรงหนังใหม่ขึ้นมาเป็นโรงหนังศิวาลัย
อืม ค่ะ
ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อจากศิวาลัยเป็นโรงหนังกิตติกรนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีโรงหนังเจริญผลเกิดขึ้นแถวหอนาฬิกา ซึ่งตอนหลังก็ถูกไฟไหม้เหมือนกัน แล้วก็มีโรงหนังโตวัฒนาอยู่แถว สะพานสูง ฉายหนังได้ไม่นานก็ไฟไหม้เหมือนกันโรงหนังโตวัฒนาเนี่ยนะ
โอ้ค่ะ
คราวนี้ในยุคหลังนี่ก็เกิดโรงภาพยนตร์เขาเรียกว่าพิษณุโลกรามา
ค่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มเดิมทีเนี่ยก็มีรามาเดียวพิษณุโลกรามาเฉยๆ ต่อมาก็มีรามาหนึ่งรามาสอง รามาสาม
ค่ะ
นี่เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายโรงหนังของพิษณุโลกที่มีเป็นโรงขนาดใหญ่ก็มีโรงหนังฮอลิเดย์แถวตลาดโคกมะตูม
ค่ะ
อันนี้เป็นโรงหนังขนาดใหญ่มีที่นั่ง หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง
อืมดิฉันยังได้ทันได้ดู <laughs> ค่ะ
คนดูเยอะคนดูเยอะมากฮอลิเดย์เนี่ยนะ
ค่ะทุกเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากเลย
ตอนหลังก็สู้พิษเศรษฐกิจไม่ไหวนะดูสู้พิษเศรษฐกิจไม่ไหวคนดูไม่ค่อยมาดูหนังกันแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายก็ เอ่อเรียกกันว่าจะต้องปิดตัวเองลงไป
ค่ะ
นะครับ การปิดตัวเองลงไปสุดท้ายของพิษณุโลกไม่เหลือสักโรงเดียวนะปิดตัวเองทั้งหมดเลยและการปิดตัวเองทั้งหมดนี้ไม่ใช่เฉพาะพิษณุโลกเท่านั้นโรงหนังขนาดใหญ่ไปดูเถอะต่างจังหวัดปิดหมดเลยไม่มีใครฉายหนังขนาดใหญ่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครจะดูหนังก็ต้องไปดูแถวห้างสรรพสินค้าไอ้เป็นโรงหนังเล็กๆคุณไม่ได้
ค่ะ
ประจุประมาณสองร้อยที่นั่งสองร้อยห้าสิบที่นั่งจอเล็กนิดเดียว
อืมค่ะ
มันมันไม่ตื่นตาตื่นใจเหมือนสมัยเก่านะ
ค่ะ
เราก็ยังคิดถึงโรงหนังขนาดใหญ่อยู่ซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะก็แจ้งให้ทราบตามนี้
อืมค่ะ ค่ะ
ใครจะดูหนังก็ไปดูตามห้างกันแล้วกันว่ากันอย่างนั้นนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วนอกจากโรงหนังแล้วตอนนี้ภาพยนตร์ที่ฉายกลางแปลงก็หายไปด้วยนะคะอาจารย์ธงชัยคะ
ใช่ครับเอ่อเราจะสังเกตว่าเราไปตามงานต่างๆทั้งหลายที่จะมีลิเกมีภาพยนตร์ ไปดูเถอะไม่ค่อยมีคนดูหรอกอย่างลิเกนี่ก็เฉพาะคณะดังๆสอนรามน้ำเพชรโอ้โหคนเต็มแต่ถ้าเป็นคณะธรรมดาธรรมดาไม่มีแล้วก็ยิ่งภาพยนตร์นี่ก็แปลกไม่ค่อยมีคนบางทีมีแต่คนฉายก็คนดูสามคนอะไรประมาณอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะความนิยมก็ลดลง
เออความนิยมเปลี่ยนไปแล้วคนก็ไม่ค่อยออกมาเที่ยวส่วนใหญ่จะติดรายการละครโทรทัศน์จะเป็นเยอะว่ากันอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ้าววันพุธหน้าวันพุธหน้านี่ตรงกับวันที่สิบแปดมกราคมพอดีคุณพัชริน
ค่ะ
เอ่อเป็นวันกองทัพไทยเพราะฉะนั้นวันพุธหน้าผมจะนำเรื่องวันกองทัพไทยมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันขอบคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีตได้เป็นประจำทุกวันพุธท่านอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีข้อเสนอแนะแจ้งได้ที่สวท.พิษณุโลกโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า หรือเพจ เฟซบุ๊ก สวท.พิษณุโลก